7เลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับซานเดฟยอร์ทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับทรอมโซ่อันดับ 14 ครับซานเดฟยอร์เนี่ยมี 9 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับฮัมคามมา 1-2 นะครับเอริกโอเดกากุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างซานเดอร์ม็อกฟิลิปออโทเซนนะครับ3นารุกเป็นอีมานซาโควิดมอสโลเดบบี้กองหน้าอเล็กซานเดอร์เทรเวอร์นะครับเจอกับทรอมโซ่มี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 8 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโมมา 0-2 นะครับยอร์เกนวิกกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างอันเดอร์ยันเซน รูเบนยันเซนอาเร่แอนทอนสันนะครับคู่หน้าเป็นลัสนอร์ดัสกับยาคอบรอมซาร์ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอ 0-0 บ้านซานเดฟยอร์ดนะครับบ้านทรอมโซ่ชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองซานเดฟยอร์ดเป็นต่อนะครับแม้ว่าซานเดฟยอร์ดจะเป็นบ๊วยครับแต่ว่าทรอมโซ่ก็เป็นทีมเอาง่ายๆว่าฟอร์มแย่เหมือนกันนะครับ คู่นี้โอกาสไม่น่าจะเสมอครับน่าจะมีทีมแพ้ทีมชนะเลยดังนั้นวัดใจซานเดฟยอร์ดดีกว่าครับบ้านใครบ้านมันนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูหนีบ๊วยได้สำเร็จครับให้เชียร์ซานเดฟยอร์ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย